สวัสดีครับพี่น้องกับช่องจารย์เต้ย ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ ตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วนะครับผม ก็จะได้เคลียร์พื้นที่ตั้งกองครับ วันนี้อยู่ที่ อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับ งานใหญ่ครับผม ทีมงานต้นกำลังครับกำลัง ทำการ ติดตั้งเวทีติดตั้งไฟครับผม เดี๋ยวผมถ่าเตามาจักหน่อยก่อนครับผมจั่งสิตั้งกอง น้องมันออกไปหากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ วันนี้ตู้ลำโพงก็ใช้ของ หมออั๋นคือเก่าครับผม หมออั๋นตุ้มโฮมกาฬสินธุ์ สุดสะแนนกาฬสินธุ์ครับ สุดยอดแรงครับเมื่อคืนซาวกลอง แซ่บคักครับ นี่ครับสุดยอดครับ เสียงกระเดื่องแน่นบักคักเลยครับเมื่อคืนนี้ กระเดื่องก็แน่น ซาวกลองก็ออกชัดครับเมื่อคืน ใช้ได้เลยครับ มักมักครับมักเครื่องเสียงชุดนี้แรง พี่น้องก็กำลังเข้ามาจับจองมองหาที่นั่งครับ ตอนนี้แถวหน้าเวทีเต็มแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้ยังไม่มีลมครับบ่ทันได้มีลมเลยครับ มื้อนี้อาจสิบ่ค่อยหนาวก็ได้ครับ ดีคือกันครับเมื่อคืนโอ้ลมแรงคัก ผมเลยอยู่บ่ได้ผมเลยฟ้าวนอนไปนอน มื้อนี้ก็คาดว่าน่าสิบ่ค่อยได้ใส่เสื้อแขนยาวดอกครับ
เต็มที่ได้แค่ตี 3 ผมไหนนะครับไปเล่นบ่เคยแจ้งนะ ที่เจ้าอีแข่งจะไปแข่ง
เป็นอะไรก็ เนี่ยเวลาใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้คลิปแล้วครับ
7คลิปครับ
โอ้เนาะ
คลิปหนึ่งคนดูไม่เยอะหรอกคนติดตามยังน้อยอยู่
อ้าวเหรอ
ไม่เหมือนคนหล่อๆมือกลองหรอกทำแป๊บเดียวก็มีคนดูเยอะแยะ
มันพุ่งขึ้นเฉยๆ
ก็คนมันหล่ออ่ะเขาอยากเห็นคนหล่อ
พ่อก็หยอกไป
เออฝากติดตามหน่อยเด้อลูกชายติดตามเยอะแล้วฝากพ่อหน่อยเด้อ
ครับ
บ่าวสนลำเพลิน OFFiCIAL เชียวเชียวเชียว
กินข้าวยัง
กินแล้วข้าววัดเลย
อ๋อ
เออ
สวัสดีครับ
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
ฮะ
บ่ฟ้าว
ผู้เฝ้าครับอันนี้ช่อง เต้ย
จานเต้ย
จานเต้ยเสด็จ
บ่ฮอดบ่มีเสด็จพอได้เปลี่ยนใหม่เบิดแล้ว
เอา เป็นยังชื่อช่องยัง
เป็นจารย์เต้ยลำเพลิน Official เฉย
จานเต้ยลำเพลิน Official นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังมาแรงครับ
เจ้าถ่ายเทียบบ่นี่ของเจ้า
ฮะ
ของเจ้าถ่ายเทียบบ่
ไทยแต่ว่ามีคนเบิ่งฝากให้เด้อครับเด้อ ช่อง น้องใหม่
โอ้ น้อยเถาะ20,000แล้ว
20,000 20,000ตั้งแต่เปิดพุ่นน่ะ
โอ้เนาะ อ้าวเมื่อคืนมักซาวกลองครับวะ มักซาวกลองเมื่อคืนครับ บ่หยังดอกเวลาตอนตีทอมนั่นฟอทอมแหม มันคือลอยมาดีแท้วะซั้นเดะ <chuckles> บ่แพงติ ว่ามันฟังคอนเสิร์ตป่ะ
มันมีคอนเสิร์ต
เออเนาะ
มันมีหมอลำด้วยนี่
เออเนาะ
380,000ครับ
เอาครับพี่น้องผม <chuckles> กลับไปตั้งกองก่อนครับ ได้เวลาแล้วครับพี่มอสมาถึงอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอลายเซ็น
นี่ผมมาสิมีลายเซ็นมาบ่เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มีลายเซ็นนำหมู่บัดนี้เดี๋ยวแป๊บนึงครับ จำลายเซ็นเจ้าของบ่ได้เลยบัดนี้ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอีพ่อเลามาขอลายเซ็นครับจักผมเขียนอิหยังให้บุกิม <chuckles> จักผมเขียนอิหยังให้เลา อ้าวมาแล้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 ว มาแล้วเมื่อคืนเพิ่นบ่ขึ้นแต่ลามาแล้ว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  ใจบัด ไปไส ไปไส
อย่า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 
ไปไส
มันไปจอดรถใส่ดิ
เขาจอดอยู่พุ่นเจ้าจอดอยู่ไส
นี่ใกล้ๆนี่ทางสังกะสีนี่
เขาจอดอยู่นี่รถ
มันเข้านี่ได้บ่
เข้าบ่ได้
บ่กำลังย่างไปเมืองหม้อง
ฮะมันจะจอดได้แต่ข้างนอกต้องอันบ่ค่อยมาข้อยก็จอดอยู่พู้นในบัดพู้น
อันนี้แสดงว่ามันพามาบ่ได้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ พาบ่ได้พามาเจ้าสิไปลงไสลงทุ่งติ
อัน ว่ามันได้ยินเสียงกูเลยล่ะอยู่รีสอร์ท
อยู่ห้องข้างติ
เออว่ามันเสียงเบียร์กับเสียงตัวมั้ง
ร้องเพลงติ บ่เสียงข้อยบักเก่า
เอาติ
เออ
เอ้า
อยู่ห้องข้างเจ้าเลย
นั่นล่ะ
<chuckles>
ว่าอยู่เอ้าคือนี่คุยหยังกันวะยำๆๆๆๆแล้วก็สตาร์ทรถก็ออกไปเลย
ส่วนตัวสัว
ก็เลยตื่น <laughs> ว่าสิมาจักหน่อยอีกจักหน่อยจั่งสิมาเดะ
ไปตั้งกล้อง หายไปไสเตล่า
มันได้กินไหมฮะ
หายไปไสเตล่า
อุ้ยหายไปตั้งแต่อั่น
อยู่พร้อมข้อยเออแม่นข้อยเจ้าว่าพร้อมข้อยเลย <chuckles>
บ้า
หลังจากข้อยหน่อยหนึ่งนี่แหละ
หลังเออ หกป๋องเจ็ดป๋องตายซุ
<laughs> เอาพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ